สัตว์เลี้ยงพระเอกครับ
อ้าว
ไม่ใช่เป็นพระเอกครับเป็นพระเอก
ตายแล้ว เล่น
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็
เป็นพระเอกด้วย
ติดตามมาได้ติดตามมาได้
ใช่
โอ้เป็นพระเอกเลย
แล้วก็เอ่อจะมีเพลงประกอบละครครับเร็วนี้ทางช่องสามครับเรื่องพ่อโคหัวป่าครับ
อ่าฮะ นะ
แล้วก็เอ่อ
เยอะอ่ะ
แกงานเยอะเกินไปแล้วนะ
อ่า
ได้พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้สามารถไปเจอกันได้ที่กรุงเทพนะครับวันนี้นะครับก็กับคอนเสิร์ต The Masterpiece นะครับกับพี่โก้แซกแมน
อ่าฮะอ๋อเป็น guest เป็น guest ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าโอเค
ใช่เป็นเกสด้วยค่ะขอบคุณทั้งสามท่านนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยต้องขอเชิญศิลปินทั้งหมดเลยขอเชิญนะคะสำหรับรุ่นมอนนะคะ
ขอเชิญศิลปินท่านอื่น นะคะ อ่าฮะ
เชิญค่ะทั้งสามหนุ่มแล้วก็หนึ่งสาวนะคะ
ขยับซ้ายไม่ได้
เดี๋ยวขอทีมงานทีมงานเก็บไมค์นิดนึง
ไม่ น้องมุกมาอยู่ข้างพี่นี่ อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวนะ
เอ็มไปอยู่นู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นน้องผม
ไปอยู่นู้น
น้องผม
เดี๋ยวนะ
ให้น้องอยู่ตรงกลาง น้องอยู่ตรงกลางแล้ว
รู้รู้หรือยังว่า แม่กับมุกเขาเป็นพี่น้องกันอ่ะเออ น่ารักเนาะ
เมฆไปลงไปข้างล่างไปนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บไม้ด้วยนะคะตอนนี้อ่าขอบคุณมากนะคะไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเจ๊จะกินต่อ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ขอทีมงานรับไปนิดนึงนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะขอเชิญสำหรับทีมงานนะคะจาก
เรารู้ว่าเขาเก็บไมค์เพราะอะไรค่ะ
Smart Get Feel Good นะคะแล้วก็ทีมงานจากยูท เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า นะคะขอเชิญทีมงานด้านบนนะคะตอนนี้เราต้องมาถ่ายรูปที่ระลึกกันนะดีเจค่ะดีเจด้านหน้าก็ได้นะคะศิลปินเราค่อนข้างสูงนะคะดีเจของเราเนี่ยเน้นความสูงนะถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเขาปิดมากนะคะดิฉันก็ต้องอยู่ข้างๆก่อนอ่ะเชิญดีเจด้านหน้าเลยก็ได้นะคะอ่า เชิญค่ะ นะคะดีเจทั้งสามท่านขอเชิญทีมงานด้วยจาก Smart Get Feel Good นะคะทีมงานค่ะแล้วก็ขอเชิญนะคะสำหรับ อ่านี่ค่ะ กำลังตามหานะคะเสื้อสีชมพูนี่ที่งานของเราเองนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวจะมีท่าบังคับตอนนี้เอาเป็นท่าฟรีสไตล์ไปก่อนเชิญนะคะเชิญเลยนะคะอ่าแล้วก็งานนี้นะจะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะถ้าขาดผู้สนับสนุนด้วยงานใจดีของเรานะขอบคุณด้วยสำหรับบริษัทสมาร์ทบอลจำกัดนะคะขอบคุณค่ะสำหรับยูท เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า นะคะยูท เอฟ เอ็ม ของเรานั่นเองด้วยนะขอบคุณไปยังโซซีเครตและโซล่าพลัสด้วยนะคะขอบคุณน้ำมันเครื่องวันลอยค่ะขอบคุณไปยังที่นี่ด้วยนะคะสำหรับบ้านภาษาเดอะไวท์เฮาส์นะคะสอนสดเป็นเราขอบคุณโคราชทวีผลและซื่อสัตย์บริการแบ่งปันไม่เอาเปรียบนะขอบคุณชัวร์กันมี่แบทเชียนะคะโมโนมิวสิกค่ะจิมแอมแกรมมี่นะคะแล้วก็ ไอ แอม ด้วยอ่ะแล้วก็ตอนนี้ทุกคนคะดูสัญญาณดูสัญญาณจากป้านะคะอย่าเพิ่งไป
นี่ครับ ว่าว่า
มันมีท่าบังคับเราเป็นคลื่นยูทใช่ไหม
ท่าอะไรครับท่าอะไรครับ
ยูทมันต้องมีท่าบังคับถูกต้อง
ท่าอะไรฮะท่าอะไรฮะ ท่าท่าอันนี้อันนี้ท่าเหรอ โอเค
เออทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นี่นี่
อ่าฮะ
แล้วก็เอามือมาอย่างนี้
ไม่หลายๆคนคงเคยถ่ายแล้วในรอบที่ผ่านมาใช่ไหมครับโอเคคงจะรู้งานแล้วใช่ไหมโอเคอ่ะอ่ะอ่ะรบกวนนิดนึงครับผม โอเคนะ อ่ะพร้อมพร้อมพร้อมครับอ่ะคนพร้อมกล้องพร้อมนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยฮะ
ขอบคุณศิลปินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณมากๆเลยนะฮะอ่ะ
เจอกันเวทีไหนก็น่ารักทุกเวทีขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
แล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย
อ่าฮะ
ใครอยากจะถ่ายรูปขอลายเซ็นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวด้านล่างเดี๋ยวมีช่วงเวลาให้นะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆอย่างนี้จากห้าง
เชิญด้านล่างเลย ครับผม บอล ทาง
สำหรับคลังพลาซ่าขอเสียงกรี๊ดคลังพลาซ่าหน่อยค่ะ
พลาซ่า
ขอบคุณมากนะคะคลังพลาซ่าของเรา
อ่าฮะ
นะคะ ขอบคุณสปาร์คคือกูด้วยนะคะ
ขอบคุณ